จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราก็ขอแนะนำสูตรคำนวณเดินล่างต่อนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเราสูตรคำนวณเก่าที่เดินต่อเนื่องในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างเดินต่อเนื่องให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม แนวทางของเราก็เดินผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมแนวทางเดินล่างนะคะ สูตรนะคะเอาหลักแสนบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกสามนะคะท่านผู้ชมจ้ะ ในงวดที่แล้วนะคะคืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเก้าเลขศูนย์และเลขสามนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะแปดสามนะคะท่านผู้ชมแปดสามนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้จะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแปดสามนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกแปดนะคะสิบสาม สิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดนะคะสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้า สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่นะคะสี่สิบแปด สี่สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกสามนะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันต่อนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราที่เดินต่อเนื่องในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขแปดเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขแปดเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ